สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับพามาดูครับ โอ้จังหวะขึ้นของ รถดำนะครับ นี่ก็จะเอียงมาแล้ว นะครับ เออ ทางก็ นึกว่าทางไปดวงจันทร์แล้วครับนี่ นี่แดงครับ ทีมงานรถ แบบ ยังล่ะทีมงานวาสิวายังวะ ทีมงานทอเงียบ นะครับโอ้ถ้ามีเนินอย่างนี้สักสอง อีกสัก ช่วงสองช่วงนี่พระยี่แดงมาไหวดีนี่ นะครับเพราะว่ารอบเร็วนะครับ ระหว่าง รอรถดำนะครับเราก็ มาชมนะครับ จะถือว่าคลาสสิกหรือบ่คลาสสิกนะครับ นี่ เออ เบรกก็ ลมดูดนะครับ เลย น้ำมันนี่จนวิ่นวะน้ำมันขาดน้ำมันเบรกเนี่ยโอ้ยขาดแล้ว รถรุ่นเก่าๆเนี่ย มาดูครับ วันนี้ก็จะวิ่งล่องนี้นะครับ จะเป็นล่องพิเศษนะครับของ เมกาห้าร้อยนะครับ โอ้ เนาะ เป็นได้ ซื้อ มาเรียนน้ำแถววะ <laughs> คืออยู่ดิ มาดูครับ เออรถถึงอีกแล้วไปใช้ก็เปิดตายไปแต่มีน้ำนะครับ โอ้ ไม้นี่โบราณนะครับนี่ ไม้ พยุง นี่เป็นพยุงเอามาจากฮ่องกงเลยนะครับนี่ พยุงไหหลำนะครับ เออนี่ก็อยู่มาเป็นสามสิบปีแล้วนะครับ เหล็กนี้ก็เหล็กสั่งมาจากตุรกีนะครับนี่ เห็นไหม ความทนทานของเขานะครับเหล็กมาจากตุรกีนี่ไม่ธรรมดานะครับพวกสีโป้นี่ก็เอามาจากญี่ปุ่นนะครับนี่ สีโป้มาจากญี่ปุ่นนะครับ โอ้รีวิวทั้งคันนะครับ โอ้แอร์เย็นครับคันนี้ นะครับ แอร์นี่ปรับอุณหภูมิตามสภาพแวดล้อมนะครับถือว่าเป็นระบบอัตโนมัตินะครับอันนี้ก็ เขาเรียกว่าหูช้างหรือเปล่านะครับนี่ ก็เปิดไว้เลยนะครับเอาไว้ตีลมเข้าหน้านะครับ ความแรงก็จะอยู่ตรงนี้แหละครับผมนี่ ความแรงของลมนี่เราปรับระดับได้ครับอันนี้คือแรงสุดนะครับ อันนี้ก็อยู่ระดับ กลางๆไม่กลางหรอกเนาะนี่มันก็วิ่งผ่านเข้าไปปะทะกับไอ้นี่ ครับเป็นสูตรนะครับ โอ้ นี่ครับมีเขียงด้วยนะครับนี่ หมอนรองล้อ หรือว่าจำเป็นก็ไปเอาไปเป็นเขียงนะครับแต่ว่ารถคันนี้นี่ใส่ รองเท้าขับก็ได้ ถอดเกิบขับก็ได้นะครับถอดรองเท้าขับก็ได้แต่ว่า ต้อง ห้อยไว้นะครับไม่งั้นหล่นหาย เอา มันติดแนวใดอีก <laughs> เดี๋ยวมาพอโอ้ยเป็นอย่างอีกเนี่ย เอาเพิ่งงงแต่ปะเนี่ยโอ้ แนวใดอีก รีวิวเราอยู่ดีเผาหักกว่านี้เผาขาดอกกว่านี้โอ้ย มันยังอีกเนาะ ชีวิตเขา มีเคยมีดิครับผม ไปรีวิวนั่นไปพอ นะครับแต่ผู้ขับกับบ่ฮู้เนาะ <laughs> เผาเผาหลุดปุกลูกออกมาเด้อโอ้ย เอามารีวิวต่อครับดิ สีนี่ก็มาจากญี่ปุ่นก็ยังว่าเลยครับผมนี่ โอ้ไม้พยุงครับอันนี้ก็ไม้สักครับไม้สักพันปีนะครับนี่ เออจาก ดินแดนที่ราบสูงไปแล้วครับมาจากเชียงใหม่นะครับ แผ่นนี้เอามาจากเชียงใหม่นะเป็นไม้สักนะครับ นี่ ก็ นี่ก็เป็นหัวเกียร์ครับผมหัวเกียร์ก็เห็ดมาจากเยอรมันนะครับนี่ จะสังเกตดูรถเก่าๆจะเป็นหัวเกียร์อย่างนี้ครับก็จะเป็นหัวเกียร์อันนี้ก็ทำมาจากลูกประคำพันปีนะครับ เอาเอาไปจากไอ้นั่นนี่เอาไปจากเมืองจีนนี่ แล้วก็เอาไปกึ่งอยู่เยอรมัน โอ้เอาดูฮิโน่เมกาก่อนครับเขามาล่องนี้นะครับนี่ อันนี้นี่เป็นญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่น ก็สัญชาติญี่ปุ่นก็ว่าอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ เราไม่ได้สนใจครับเราสนใจ คันข้างหลังเรามากกว่านะครับผม อันนี้ก็ไปแบบเนิบๆครับเนี่ย โอ้ อ่อนแม่ม โอ้ยคักครับ หวานมากเลยครับนี่สมมติว่ามีคนเหรียญน้ำเล่าเหรอ เราสายจวด ย้อนแสงนะครับ ทนดูทนดูเอานะครับ รีวิวรถต่อครับผม ก็ถึงจับกับอ่าถึงเท่าไดหรอถึงหัวเกียร์นะครับ หัวเกียร์ก็เยอรมันนะครับ โอ้บอกไปมาสิจำคำบอกจากของไม่ได้ นะครับกระจกซุ้มนี่ก็ แนวได้อีกกระจกต้องก้มดูไหมนี่โอ้กระจกอะ อันนี้ปาดมาจากฝรั่งเศสครับผม โอ้ เจ๋วดีว่ะนี่กระจก อ๋อ กระจกนี่ระบบยังนี่เลื่อนได้บ่นี่ นี่ มันเป็นระบบเลื่อนได้ครับถ้าต้องเลื่อนดีๆไม่งั้นนิ้วบาดนะครับ นี่กระจก เออ กระจก เจ๋วอยู่ หูจกหูจับนี่ ขี่ไปต้องสังเกตกระจกไปบ้องสันล้นเสียครับผมนี่ พวกรถเชื่อมนี่ก็นำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งหมดนี่ นะครับ นี่ไล่นี่เอามาแต่วัดนี่ครับเทพพนม แม่นบ่บุเออ กสีเทพพนมตัวนี่ นี่ ลายนี่เอามาจากวัดครับผม นี่ก็จะเป็นแบบรถแบบหลายๆสัญชาติที่มาร่วมกันนะครับเนาะ เป็นรถที่มีมูลค่าสูงมากนะครับอันนี้ก็เพลานะครับตามอายุการใช้งานนะครับ ขี่ม้านี่ถอดเพลาไว้นะครับ ระบบแบบ กันขโมยนะครับถอดเพลาออก เอานี่ก็ น็อตครับ ก็คือเราใส่น็อตน้อยๆนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เขาขโมยนะครับผมนี่ มึงบอมได้แอมกูหรอกวันนี้ เพราะว่า น็อตกูบ่มีให้ ลักแล้วนะครับเนาะนี่ก็ล้อหน้าครับยังเหลือเต็มนะครับล้อหน้านี่ เป็นล้อที่แบบว่า มีคุณค่ากับชีวิตมากครับเพราะว่า เคยนะครับเคยขี่ไปน้ำพอนะครับเนาะ คันส่งหลุดครับล้อหน้าตัวรถตัวรถพาไปโอ้ยเก็บเป็นลงคว้างพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับเส้นบ้านน้องแว้งบ้าน เส้นบ้านน้องแว้งบ้านน้องคู่บอลนี่แหละ ตะกี้เนาะขี่รถดูดซ่วมเนาะโอ้ย เอา เสียง หัวกะโหลกมันคือดังแห้งเถอะล่ะพวกนี้ ดังผิดปกติครับผมเพราะอันไม่เคยดังเนี่ยมันหัวก็ดังนะครับ เอียงหลุดเนี่ยแล้วก็บ่เบิง นะครับ นะครับไม้เนี่ยพวกนี้ก็คือเอามาจากนี่เลยนะครับรีวิวรถ คันนี้นะครับสุดยอดมากครับผมไม้พวกนี้เอามาจากหลายที่นะครับเพราะว่า มันเป็นต้นไม้ที่แบบว่าเกิดอยู่ เกิดอยู่แค่แบบว่าเกิดน้อยมากนะครับ เนี่ย นี่เอามาจากจีนบ้างเอามาจากไต้หวันบ้างนะครับนี่ อันนี้ก็อยู่ไทยครับผมนี่ เป็นคานแบบ เอาขางเงี้ยนครับไม่เห็น นี้ตัดออกมาจากต้นครับเพื่อรถคันนี้โดยเฉพาะนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นเหล็ก เหล็กดาม นะครับอันนี้กันสะบัดนะครับนี่กันก็คือเห็ดเป็นเหล้านะครับผม เหล้ากันโคงวันต่อไป นี่ก็ถังน้ำมันครับ โอ้ ถังน้ำมัน มีน้ำมันให้หลักบ่นี่ สรุปว่าก็ดังทั้งคันนะครับยกเว้นเครื่องเสียง เพราะว่าไม่ไม่ได้ติดนะครับ นี่แหละ โอ้รถแรงครับผมต้องเช็คนะครับ ยิ่งรถเก่านี่ต้องเช็คนะครับ มันก็ต้องจวดแหละครับนี่มึงสัญลักษณ์ครับผมโอ้ จวดครับครับ ซุ้มนี่นี่ ถือกุกกบาทนะครับเนาะนี่ อุกกาบาตตกใส่หรอมั้งนี่คิดว่า ปกติเรามันสีบ่บุ่มนี่ครับขันตำรถนี่ยังนี่สีบ่บุ่มเลยครับรถเขาสีบุ่มนะครับ แถมนี่รถเขานี่สีเป็นบาดพยักพร้อมนะครับเนาะ ติดเชื้อจากคันนี้ไปคันนี้แถมบ่มีประกันอีกโอ้ยหนักไปหนา นะครับซุ้มยางนี่ครับผลิตมาจากญี่ปุ่นหมดนะครับโอตานิผุนแล้วเฮ้ย ว่ามันอยู่ตานิวะ กอบมาน้ำกันว่าสูนี่ นี่ครับยางครับ เออยางนี่ก็อักเสบแล้วครับนี่ จะกี่แตกมือใดนะครับ แต่ว่ามันถ้ามันแตกเส้นสองเส้นก็ มันก็ยังเหลืออีกแปดเส้นนะครับ นี่ครับ เออ บางที มาเรียนเส้นนี่พอน็อตบ่แม่นน็อตรถพญาแหล่นี่บ่วะ นะครับ เผาหลุดโอ้ตายแล้วรีวิวเห็นเผาหลุด อยากหัวแห้งว่ะ แต่ว่าบ่อยากหัวดอก เครื่องยนต์ก็ ร้อยสี่ห้าหรือเปล่าหรือว่าร้อยหกห้าไม่แน่ใจนะครับ หก บี บี หรือว่า หก บี ดี ประมาณนี้นะครับน่าจะเป็น หก บี บี ครับสมัยอ่าสภาพนี้ครับ นี่ครับหางเล็กพวกนี้ก็ ทนแรงกระแทกไม่ไหวจริงๆนะครับ เหล็กมาจากเยอรมัน เอ้า วันนี้สมองเงินครับไปแล้วครับจวดจัดฟาดบึ้มอาจารย์นักดนตรีโอ้ ไปละ เอออ่อนซ่อนหลายว่ะ เออแจ๋ว